มาเห็นดอกทานตะวันสวย ขับรถผ่านมาก็เลยแวะ ดูสิคะ ผู้ชายชอบดอกไม้เห็นไหม เคยเห็นไหมผู้ชายชอบดอกไม้ เขาเห็นดอกไม้แล้วเขาแวะเลยค่ะ สามี <laughs> สามีชอบดอกไม้มาก <laughs> ยายก็เลยแวะ ผ่านมา เสียดายจัง เริ่มเป็นเม็ดแล้ว เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วยายก็ผ่าน แต่ว่ามันอากาศมันไอ้นี่มากเลย ยายก็เลยไม่ได้ถ่าย วันนี้ยายก็เลยผ่านมาอีก ก็เลยเสียดาย ก็เลยรีบถ่ายไว้ ผู้ชายชอบดอกไม้ค่ะ ดูสิ แหวะใหญ่เลย มันเป็นเม็ดแล้ว แล้วก็ดูสิ แมลงน่ารักมาก ดูสิ มีดอกไม้ก็ดีนะ สวย มีแมลงมาตอมนะ บอกเลยว่ามันสวยมาก ทำให้สดชื่น เป็นวันอาทิตย์อะค่ะ ขับรถเที่ยวกับแฟน แล้วก็ผ่านมาก็เจอแล้วก็ถ่ายไว้ ทำคลิปไว้ วันนี้ยายแต่งตัวไม่สวย ถ้าแต่งตัวสวยยายก็จะเข้าไปด้วยนะคะ เข้าไปในกล้องด้วย เริ่มมีเม็ดแล้วค่ะ เร็วมากเลยนะคะ ดูสิ เริ่มมีเม็ดแล้วค่ะ อือหือ มาไม่ทัน ไม่ทันความสวย อันนี้สวย ส่วนอันนี้เป็นเม็ดละผู้ชายชอบดอกไม้ พอเห็นปุ๊บจอดปั๊บเลย สามี แปลก <laughs> โอ้ย ยายก็ชอบ ยายก็ชอบดอกไม้ค่ะ อากาศมีทั้งฝนนะคะ ฝนตกเสร็จแล้วก็มีแดดค่ะ แล้วก็ลมเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ลมแรงค่ะ เป็นแบบคล้ายๆพายุเลยนะคะ เป็นแบบคล้ายๆพายุเลยค่ะ แล้วเราก็เลยนี่นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ก็ขับรถเที่ยวสองคนสามีภรรยานะคะ ก็เลยมาเจออะไรก็แวะ วันนี้ยายไม่ได้แต่งตัวสวยๆ ถ้ายายแต่งตัวสวยๆ ยายก็จะเข้าไปในคลิปละค่ะ ไปอยู่ในคลิป เพราะยายแก่แล้วนะ คนแก่ก็อยากสวยเนาะ คนแก่ก็อยากมีความสวยบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดือนสิงหาวันที่22ไปแล้วหรือไง ที่ยายดูการ book arbeiten ก็คือการ book การทำงานยายว่างประมาณ 9-10 วันนะคะ ช่วงสิ้นเดือน ยายก็จะเข้าไปหาทุกๆคนเลยนะคะ ไปตอบจดหมายไปตอบทุกๆคนเลยค่ะ คิดถึงนะคะ อย่าง2-3วันเนี่ยอย่างวันอาทิตย์วันนี้เนี่ยยายว่างก็จริงแต่ว่า ยายก็ต้องทำงานบ้านนะคะซักเสื้อผ้า แล้วก็เก็บกวาดบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นอาทิตย์อาทิตย์เราไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ เราก็เลยต้องทำน่ะ มันก็เลยก็บอกว่ามันเหนื่อย แต่เดี๋ยวได้หยุดประมาณ 9 วัน เดี๋ยวยายจะเข้าไปหาทุกคนเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่เยอะ คือบางคนคลิปคนนิดเดียวนะคะ แต่บางคนคลิปก็เยอะ ยายก็อยากเข้าไปให้เวลาทุกๆ คนไปเป็นเพื่อนทุกๆ คนเหมือนทุก ๆ คนที่เป็นกำลังใจให้ยายละค่ะนะคะ เดี๋ยวยายรอไลฟ์สดได้ก็คงจะมีเวลาเพิ่ม ตอนนี้ยายไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าทำได้ก็คือทำ ถ้าทำไม่ได้ก็เราก็ทำไปเรื่อยๆล่ะค่ะ โชคดีทุกๆ คนนะคะ มีความสุขค่ะ เจริญรุ่งเรืองทุกๆ คนนะคะ บ๊ายบายค่ะ